สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูโซฟาเบด 2 ที่นั่งนะครับ ขนาดกระทัดรัดเหมาะสำหรับคอนโดหรือบ้านที่มีพื้นที่จำกัดนะครับ โซฟาตัวนี้สามารถปรับเป็น ที่นอนก็ได้หรือโซฟาก็ได้นะครับ ใช้วัสดุโครงอย่างดี ทนมากๆ แล้วก็ตัวฐาน ข้างล่างเนี่ยนะครับ เป็นโครงไม้บุด้วยฟองน้ำอย่างดีนะครับ ตัว 2 ก้อนนี้ก็จะเป็นฟองน้ำอย่างดีเหมือนกัน จะออกแน่นๆหน่อย เพราะฉะนั้นมันจะยุบยากหน่อยนะครับ มันจะทนใช้งานได้นานเลย ส่วนหมอนอิงเนี่ยก็จะเป็นใยโพลีเอสเตอร์ ซึ่งมีความนุ่ม สบายนะครับ ใช้แทนเป็นหมอนได้เลย ดีมากๆเลยตัวนี้ สามารถถอดซักได้ เพราะว่ามันมีซิป รูดตรงนี้ออกมาถอดซักได้นะครับ ตัวนี้แถมให้ด้วยเป็นคู่นะครับ หมอนอิงให้เป็นคู่เลย ตัวนี้ เนี่ยผมนั่งไปมันก็จะแน่นๆหน่อย ไม่ยวบนะครับ ถ้าใช้ฟองน้ำ ที่นุ่มๆหน่อย นุ่มๆแบบนุ่มแล้วนั่งไปยวบไปเลยเนี่ย ตัวนี้อาจจะทำให้ ยุบได้ง่ายนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้จะทนนะครับ ผ้าที่ใช้เป็นผ้าฝ้ายนะครับ ผ้าฝ้ายแบบอย่างหนา ใช้ได้นานครับ เหมาะสำหรับใครบ้าง เหมาะสำหรับคนที่ใช้เองนะครับ อยู่บ้านพื้นที่จำกัด หรือคอนโดที่มี เหลือพื้นที่ไม่มากนะครับ โซฟาตัวนี้กว้าง 145 เซน ส่วนตรงนี้นะครับก็ 73 เซน ความลึกนะครับ แต่ถ้าเกิดกางออกมาแล้วเนี่ย จะกว้าง 180 เซนนะครับ วัดจาก ข้างหลังนี้ไปถึงตรงปลายนะครับ แล้วก็ตัวเบาะตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายเนี่ยสามารถถอดซักได้ด้วยนะครับ เฉพาะตัว เบาะ2ก้อนนี้ แล้วก็หมอนอิงก็สามารถถอดซักได้ถ้าเกิดว่าเปื้อนนะครับ ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ เวลาเอาเข้าเครื่องซักได้เลย วิธีการปรับนะครับก็ง่ายมากๆเลย แค่ดึงท่อนบนของเบาะตัวนี้ออกมาแบบนี้ มันไม่ได้หนักนะครับ เบาๆ ก็เป็นที่นอนได้แล้ว นี่เราจะนั่งเล่นก็ได้นะครับ ฟังก์ชันตัวนี้ ดีมาก นั่งตรงนี้คนนึง ตรงนี้คนนึง ถ้าเพื่อนมาก็นั่งตรงนี้ได้อีก ตรงนี้ได้อีก 4 คนสนุกสนานเลยนะครับ เหมาะสำหรับคอนโดมากๆ ลูกค้าที่ซื้อไปเยอะแยะเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเข้าคอนโด แล้วก็บ้านก็มีเหมือนกัน เยอะเหมือนกัน ขายดีมากครับรุ่นนี้ ตัวนี้มี2สี มีสีน้ำตาลอย่างนี้นะครับ น้ำตาลเข้มแบบนี้ แล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสีเทา สีเทา ก็สวยนะครับ ขายดีเหมือนกัน ทั้ง2ตัวเป็นผ้าฝ้ายนะครับผ้าฝ้ายเนี่ยทนมากๆใช้ผ้าแบบหนานี่ตัวนี้หนาถอดซักได้ด้วยเพราะว่า จะมีซิปอยู่ นะครับ ซิปถอดง่ายๆ ใช้ซิปอย่างดีทน แล้วก็ตัวนี้ ตัวเบาะสามารถถอดออกมาได้ด้วย เพื่อเราจะซักนะครับ นี่ถอดออกมา ตัวนี้ถอดออกมาได้นะครับแต่ว่าตัวนี้ ถอดไม่ได้ตัวโครงมัน กางออกมาตรงนี้จะมีซิปอยู่ แล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้นี่ซิป แล้วก็ ถอดออกมาแล้วเอาเข้าเครื่องได้เลย ทีนี้ถ้าสนใจนะครับ ก็สามารถ แอด line ID ของร้านที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับสามารถสอบถามหรือว่าโทรสั่ง ก็ได้นะครับ